ค่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง FC ทางช่องกันด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปแนวทาง คลิปนี้เนาะพี่น้อง FC เดี๋ยว จะลงแนวทางเลขวิ่งบนวิ่งล่างให้นะคะ ก็เอาไปเป็นแนวทางกันดูเนาะพี่น้อง FC กับแนวทางวิ่งบนแล้วก็วิ่งล่างนะคะ เราก็จะแยกบนเป็นบนล่างเป็นล่างให้นะคะ แต่ จะเข้า กันต่อหรือเปล่า ก็ ให้พี่น้อง FC ทางบ้านพิจารณากันเอาเนาะพี่น้อง FC นะคะ ชอบแนวทางเลขวิ่งบนวิ่งล่างนะคะที่เราจะลงให้ในคลิปนี้นะคะ ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันนะคะ <coughs> ชอบก็ลองตามกันดูนะคะ เพราะว่า งวดนี้นะคะ เป็นงวดที่3นะคะที่เราได้ลงแนวทางเลขวิ่งบนวิ่งล่างให้นะคะ เพราะว่า2งวดที่ผ่านมานะคะที่เรา ได้นำแนวทางเลขวิ่งบนวิ่งล่างเอามาลงให้กับพี่น้องทางช่องนะคะ ปรากฏว่ามันก็เข้าทั้ง2งวดนะคะเข้าติดต่อกันเลยนะคะ ก็บนก็เข้าล่างก็เข้านะคะ ก็ ดูเป็นแนวทางกันไปเนาะพี่น้อง FC ชอบก็ลองตามกันนะคะไม่ชอบก็ ปล่อยผ่านกันไปเนาะเพราะว่าเราเองก็ ไม่รู้ว่างวดนี้มันจะเดินต่อหรือเปล่านะคะพี่น้อง FC แต่ก็ คัดมาให้เต็ม ที่สุดความสามารถแล้วนะคะ เดี๋ยวดูแนวทางกันเลยเนาะพี่น้อง FC เดี๋ยวเราปรับกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ เราให้พี่น้อง FC ดูของเก่ากับของใหม่นะคะ เนี่ยของงวดเก่าที่ผ่านมาเนาะพี่น้อง FC ข้างบนเราให้วิ่งที่4ก็เข้านะคะเลขมันออกข้างบนนะคะ2 4 6นะคะ ส่วนทางล่างเราให้วิ่ง2กับ9ก็เข้าที่9นะคะข้างล่างออก91นะคะ มันมาหลัก10บนหลัก10ล่างเลยเนาะพี่น้อง FC นะคะ ดูเป็นแนวทางกันไปเนาะพี่น้อง FC 2งวดที่ผ่านมาก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเช่นกันนะคะ ของ งวด วันที่ 16 กรกฎาคม 2568 เนาะพี่น้อง FC วิ่งบนนะคะให้0กับ4นะคะส่วนวิ่งล่าง3กับ7นะคะ2ตัวนี้นี่ตัดทิ้งไม่ลงเลยพี่น้อง FC นะคะทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ เพราะว่ามันเด่นมากเลยนะคะ เด่นกว่าเพื่อนนะคะในงวดนี้นะคะหลังจากที่เรา ลองนั่ง คัดตัดตัวที่มันติดดับเนาะพี่น้อง FC 3กับ0กับ4นี่แหละพี่น้อง FC งวดนี้นะคะ มันเด่นกว่าเพื่อนเลยนะคะ เด่นกว่าเพื่อนนะคะแล้วมันก็ไม่ติดดับด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนข้างล่างนะคะ หลังจากที่ตัดดับออกแล้วนะคะก็เหลือ3กับ7นี่แหละนะคะ ไม่ติดดับนะคะ ไม่ติดดับ ทั้ง10และหน่วยนะคะพี่น้อง FC ดูเป็นแนวทางกันไปเด้อทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ข้างบนวิ่ง0กับ4ข้างล่างก็วิ่ง3กับ7นะคะ เดี๋ยวให้พี่น้อง FC ลองดู <coughs> แนวทางเลขวิ่ง ของ FC ชัยยา ของแม่ลอยนะคะพี่น้อง FC แล้วของเราด้วยนะคะ ทั้ง3แนวทางนี้เนาะพี่น้อง FC เบียดกันหน่อยแล้วกันเนาะ วิ่งบนวิ่งล่างนะคะ ของ FC ชัยยานะคะพี่น้อง FC ติดมันเป็นติดบนล่างเนาะแล้วก็ของแม่ลอยก็ติดบนล่างนะคะ ของแม่ลอยเขาให้มา3กับ5นะคะพี่น้อง FC 5ติดดับ ทั้งบนทั้งล่างในแนวทางของเรานะคะพี่น้อง FC แต่แนวทางของ ท่านอื่นนะคะของอาจารย์ท่านอื่นของพี่น้อง FC ทางบ้านนะคะติดดับหรือเปล่าเราไม่ทราบนะคะ แต่ ในแนวทางของเรานะคะพี่น้อง FC 5ติดดับทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ แล้วมันก็ไม่ชนเด่นด้วยนะคะไม่มีตัวเด่นมาชนเลยนะคะดับ เลยนะคะพี่น้อง FC ไม่เด่นนะคะ เหลือแค่3ตัวเดียวเท่านั้นที่มันไม่ติดดับนะคะ ไม่ดับทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ3นะคะมาได้นะคะถ้าเกิดว่า3มันมานี่คือมาได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะพี่น้อง FC แล้วก็ดูแนวทางเลขวิ่งของเราที่เราลงให้นะคะ เราให้วิ่งบนนะคะ0กับ4นะคะ0กับ4พี่น้อง FC ถ้าเกิดว่าวิ่งบนที่เราลงให้0ถ้าเกิดว่า0มันมาเนาะ เอา0มาจับกับ เลขวิ่งแม่ร้อยได้เช่นกันนะคะเนี่ย03มาได้นะคะ04มาได้นะคะ แล้วก็ ติดบนล่างนะคะของ FC ชัยยานะคะ03นะคะพี่น้อง FC 04มาได้นะคะ04มาได้นี่43 34มาได้นะคะ ของ FC ชัยยานะคะ ติดบนล่างนะคะ1ติดดับทั้งบนทั้งล่างนะคะนี่1ติดดับทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้อง FC ตัดออกไม่ได้เลยนะคะเรามั่นใจว่าน่าจะดับเอาอยู่นะคะ ไม่น่าจะมานะคะ ติดบนล่างของ FC ชัยยาเนาะเดี๋ยวนี้เราจะ อะไรให้พี่น้อง FC ดูเนาะ1ดับบนดับล่าง5ดับบนดับล่างนะคะ4ดับล่างนะคะ9 ดับชนเด่นมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะพี่น้อง FC ไม่เป็นไรนะคะ9ติดดับก็จริงนะคะแต่ว่ามาได้นะคะมันชนเด่นนะคะ ของ FC ชัยยาเนาะให้ติดบนล่างมานะคะ ตัวที่มันน่าจะมาได้มี3 4 9แล้วก็0นะคะเนี่ย3 4 9 0แค่4ตัวนี้เท่านั้นที่จะมาได้นะคะ นี่ดับนะคะดับ3 4 9 0มาได้นะคะเนี่ย30 40 34 39 49มาได้นะคะ มีอยู่แค่นี้นะคะพี่น้อง FC ตัวเลขนะคะ ไม่เยอะนะคะพี่น้อง FC ลอง พิจารณากันดูเนาะ3 4มาได้30 39 49 40นะคะมีอยู่แค่นี้เองนะคะ อันนี้มันก็ซ้ำกันอยู่เนาะเนี่ยมันก็จะมีเลขวนเวียนซ้ำกันอยู่เนาะพี่น้อง FC เนี่ยนี่ก็3 0 4 3 0 4นี่แหละพี่น้อง FC มีอยู่แค่นี้เองนะคะ ไปเป็นแนวทางกันดูเนาะพี่น้อง FC เพราะว่า แนวทางติดบนล่างของ FC ชัยยานะคะเข้ากันทุกงวดจริงๆนะคะ ไม่พลาดนะคะเอาไปเป็นแนวทางกันเลยนะคะ มีอยู่แค่นี้แหละแล้วก็เอา แนวทางหลักร้อยที่เราลงให้นะคะลองเอาไปใส่ดูนะคะ ดูเป็นแนวทางกันไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้อง FC ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ้นุ้ยนับทรัพย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ